ดอกคือบ่ใหญ่ดอก ดอกนี้ โอ้ มาอีกแล้ว น้องจ้า โอ้ นั่นไง อุ้ย พุ้น อู้ มันเป็นสั้นๆ เลยพุ้น แต่ว่าทำไมดอกตะมุตะมิอย่างนี้ วันนี้ขึ้นรอบสอง มันรอบสองพี่น้อง รอบนี้ล่ะ แต่ว่าเพิ่นหังบ่ทันขึ้น มันขึ้นทีหลังม่วนน่ะ แต่ว่าหม่องนี้มันสิดอกบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง สิเป็นยาวๆ นี่ แต่ก็ดอกบ่ใหญ่นะ นี่ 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 ขึ้น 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 โอ้ นี่ นี่ ข้างใน วับ ฝนก็มาเด้อพี่น้อง มาพ้อตอนหน่อยเด้ คมหั่น ไคตั๋วคมถืกเห็ดพี่น้อง นี่ นี่ดอกน้อยเลย เอาไว้ซะก่อนนะพี่น้อง นี่ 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 ดอกน้อย คันเขามาก่อน นี่เติบ นี่ โอ้ย พุ้น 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 โอ้ย สามดอกเลยพี่น้อง โอ้ย พุ้น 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 พุ้นพี่น้อง พุ้น ไปทางเทิงพุ้น จะเห็นบ่เห็นนะพี่น้อง นั่นน่ะ เก็บ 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 ว้าว กล่องมาชวนนะพี่น้อง สวยแฮง ไว้ซะก่อน อุ้ย พุ้นตั้งกุดจูอยู่พุ้น สองหน่วย โอ้ สองหน่วย สองดอกค่ะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม ค่ำแล้วเด้อพี่น้อง ผู้นำนั่นจ้องมาเบิ่ง สี่ นี่ดอกใหญ่หนึ่งพี่น้อง ดอกใหญ่ก่อน วางไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ อุ้ย มื้ออื่นเช้ามาก็สิใหญ่นะพี่น้อง แต่ว่าบ่ไว้ใจค่ะ เก็บเลย เก็บเลยค่ะ ไว้ก่อน บ่ได้เอาหยังมาอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง เพราะว่าลองมาส่องเบิ่งอีกนะพี่น้อง ก็บ่คิดว่าสิพ้อ นี่ โอ้ย พี่น้อง ขอเบิ่งพี่ โอ้ย สองดอก ดำๆ อยู่ข้างใน สี่ดอกพี่น้อง มันสองดอก สี่ดอก เอาไปก่อน โอ้ย สวยๆ กำลังงามเลยพี่น้อง หม่องเก่าหั้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นสิขึ้นตอนที่ เอายากแต่ละบัดนี้ โอ้ย อยู่ตาข่ายบ่บัดนี้ นั่น บ่ได้ขาซ้ำ พี้ดอกนึง โอ้ย พุ้นดอกนึง โอ้ย พุ้นข้างใน ขนาดย่างผ่านเด้พี่น้อง สวยๆ ทางนี้สวย กองมา เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายเติบตั๊วล่ะพี่น้อง คุณนนท์จ้องมักห่อเสื้อตั๊วพี่น้อง บ่ได้เอาหยังมา ก็ว่ามาส่องเบิ่งซื่อๆ ค่ะพี่น้อง ได้หลายเติบเลยพี่น้องคะนี่ แต่ว่าดอกบ่ใหญ่ ทันใหญ่ส่ำรอบอันสองสามมื้อว่าหั่นนะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ปิดคลิปไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝนใหญ่ก็สิมาแล้ว ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ กลับก่อนค่ะพี่น้อง